และสำหรับในกล่องที่อยู่ตรงหน้านี้ของผมนะครับ ก็คือ Accessory ของทาง Piger Works นั่นเอง
Okay, let's go.
Denim Essence สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมา Unbox Accessory ของทาง Piger Works กันในกล่องนี้ก็คือ Piger Works Belt นะครับ หรือก็คือเข็มขัดหนังของ Piger Works เดี๋ยวเราจะมาเปิด Unbox Review กล่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โดยเริ่มจากกล่องก่อน กล่องก็จะเป็นกล่องกระดาษนะครับนี่ หน้ากล่องก็จะมีโลโก้ของ Piger Works ซึ่งโลโก้แบบนี้ครับ เขาจะใช้ในเฉพาะงานที่เป็นหนังเราสามารถพบได้จากเข็มขัดหนังแล้วก็กระเป๋าหนังของทาง Piger Works นั่นเองครับ ก็มีการปั๊มเป็นฟลอยด์สีทองอย่างสวยงาม นี่ก็จะเขียน Piger Works since 2010 บนกล่องในตำแหน่งด้านบนนี้ก็จะมี Contact Us หรือก็คือข้อมูลที่เอาไว้ติดต่อ Piger Works เป็นสถานที่ของถ้ำหมูเสือเรานั่นเองครับ ด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลติดต่อของแพลตฟอร์มต่างๆของ Piger Works ที่เราสามารถทักไปสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลกับทาง Piger Works ได้ มาในตรงด้านล่างของกล่องกันบ้างนะครับ ด้านล่างของกล่องก็จะมีตราโลโก้ Piger Works อยู่ซ้ายมือ แล้วก็มี Product Piger Works Belt ข้างๆ ก็จะเป็นไซส์ 32 ซึ่งทางไซส์ของ Piger Works นะครับ ในการที่จะสั่งซื้อเข็มขัดทาง Piger Works แนะนำให้บวกไปอีก 3 ไซส์ อย่างเช่นผมใส่เอว 29 ใช่ไหมครับ ดังนั้นเมื่อบวกไปอีก 3 มันก็จะได้ไซส์ 32 สำหรับการใส่เข็มขัดนั่นเอง บรรทัดด้านล่างก็จะเป็น Type นะครับ ก็คือ Type 1 แล้วก็ข้างๆก็จะเป็น Leather Cowhide หรือก็คือหนังวัว มาด้วย Color Natural นะครับ หนังธรรมชาติ แล้วก็ขวาสุดเลยสุดท้ายก็คือ QC Pass ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของทาง Piger Works ที่ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ทุกชิ้นทาง Piger Works ก็จะมีการ Control Quality หรือว่าการตรวจสอบ QC นะครับสำหรับชิ้นไหนที่มีการตรวจสอบ QC ผ่านแล้วก็จะมีการปั๊มโลโก้ QC Pass จุดนี้ครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของทาง Piger Works มาก ๆ ที่ป้องกันข้อผิดพลาดก่อนจะไปถึงมือลูกค้าทุกๆ คนครับ ด้านหลังก็จะมีตราโลโก้พว Piger Works รายละเอียดตรงส่วนกล่องก็ ปั๊มข้อมูลเป็นฟลอยด์ทองอย่างสวยงามดูพรีเมียมมากๆ เรามาเริ่ม unbox กันเลยดีกว่าครับว่า Piger Works Belt หรือว่าเข็มขัดหนังของ Piger Works จะสวยขนาดไหน ซึ่งสภาพกล่องที่ใส่มาก็จะเป็นกล่องแบบสอดนะครับ ก็จะมีผ้าสปันบอล ใส่เข็มขัดเอาไว้อยู่ เป็นผ้าสปันบอลสีขาว เปิดมาก็พบหัวเข็มขัดที่ใช้ทองเหลืองสะท้อนแสงสวยงามมากๆ แล้วก็มีพลาสติกห่อหุ้มไว้อยู่ นี่ก็คือสี Natural หรือสีธรรมชาติของทาง Piger Works นะครับ ถัดมาก็จะพบ ห่วงสำหรับสอดเข็มขัดหนังที่ทำมาจากหนังด้วยเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นห่วงหนังที่ปั๊มลายพาดกรของเสือโคร่ง ก็เป็นสัญลักษณ์ที่อยู่ในตัวเจ้าหมูเสือนะครับ ก็จะมีลายพาดกลอนอยู่ ตรงหางล็อกก็จะมีลายพาดกลอนเช่นกันครับ ที่อยู่ตรงหางล็อกตัวนี้ สวยงามไม่แพ้กันเลย เรามาแกะเข็มขัดเส้นนี้กันดีกว่า เริ่มตั้งแต่ส่วน ด้านหน้าก่อนนะครับ เข็มขัดของทาง Piger Works ก็จะมี 5 รูด้วยกันนะครับ ซึ่งเข็มขัดที่ไซส์ที่เหมาะสมที่สุด เราจะต้องใส่รูตรงกลางนะครับ เพื่อป้องกันในการลดไซส์หรือว่าเพิ่มไซส์ในอนาคตของเรา ใครน้ำหนักขึ้น ใครน้ำหนักลง ก็ยังสามารถใช้งานได้ ทางขวามือก็จะมีตราปั๊มที่เป็นโลโก้ของ Piger Works ในงานเครื่องหนังนะครับ เรามาพลิกกลับมาดูด้านหลังดีกว่า ซึ่งด้านหลังทาง Piger Works นะครับ ก็ได้มีการขัดแล้วก็เคลือบลงน้ำยาไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อป้องกันน้ำหรือว่าเหงื่อของเราเบื้องต้นนะครับ ในการซึมหนังแล้วทำให้เสียหาย ตรงส่วนก่อนถึงหัวเข็มขัดก็จะมีตาปั๊ม PW Piger Works แล้วข้างล่างก็เขียนว่า Pride of Thailand ซึ่งปั๊มตัวนี้ครับใช้ฟลอยด์ทองปั๊มด้วยเวลาสะท้อนแสงก็จะสะท้อนแสงสีทองสวยงามมากๆในหัวเข็มขัดก็จะมีตาปั๊มอีกเช่นกันที่ตรงหัวเข็มขัดทองเหลือง แต่จะเป็นตัวปั๊มพอวเป็นปั๊มนูนออกมา ซึ่งการที่ปั๊มแบบนี้ผมคิดว่าเวลาสวมใส่เข็มขัดแล้วครับ พอเราสวมใส่แล้วรัดเข็มขัดไปไอตัวปั๊มที่นูนตัวนี้ไปทับกับหนัง พอนานเข้านานเข้ามันก็จะเกิดรอยทับตรงโลโก้แน่นอนเลย อย่างที่เรารู้กันนะครับโลโก้ของ Piger Works ก็จะเป็นในแบบ mirror หรือว่าเป็นกระจกเงาเวลาสะท้อนมันก็จะกลับด้านกัน ซึ่งเราสามารถอ่านได้ทั้งพวแล้วก็ PW ดังนั้น เมื่อโดนใช้งานแล้วก็ผ่านระยะเวลานานนะครับ ผมคิดว่าไอตัวปั๊มนูนตัวนี้น่าจะจมทับหนังลงไป แล้วส่วนที่เราจะเห็นก็คือ เป็นตัว PW แน่นอน ด้ายเย็บที่ใช้ก็นำเข้ามาจากฝรั่งเศสด้วย แล้วก็มีระบุไซส์ 32 เอาไว้ ซึ่งเข็มขัดของ Piger Works ครับเรียกได้ว่าเป็นงาน handcraft ทั้งเส้นเลยนะครับ หรือก็คืองานฝีมือนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นหัวเข็มขัดทองเหลืองแท้ตัวนี้ก็มีการขัดแต่งด้วยมือหรือการใช้ด้ายเย็บในส่วนหนัง การที่นำแผ่นหนังแผ่นขนาดใหญ่มา แล้วก็มาตัดให้เป็นเข็มขัดนะครับ ก็ทำมาจากมือทั้งหมดทั้งสิ้นเลย ก็เรียกได้ว่าเป็นงานฝีมือของ Piger Works Belt ที่มีความประณีตแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดมากๆ แล้วก็นี่เข็มขัดยาวทั้งเส้น ไซส์ 32 แล้วก็ส่วนด้านหลัง ซึ่งเข็มขัดตัวนี้ก็จะมีความหนาประมาณ 5 มิลนะครับ ก็ถือว่าเป็นขนาดที่กำลังดีไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป ก็ทำเอาไว้เพื่อการสวมใส่กับกางเกงยีนสำหรับบางคนที่หน้างานกลางแจ้ง หรือหน้างานที่เป็นพวกช่างต่างๆ อะไรแบบนี้ก็น่าจะทำให้การใช้เข็มขัดเส้นนี้มีความคงทนมากแน่นอน สามารถใช้งานได้หายห่วงครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู fit pic กันดีกว่าครับว่าเข็มขัดเส้นนี้จะสวยงามขนาดไหนครับ และในส่วนเข็มขัดหนังของ Piger Works นะครับก็มีด้วยกันทั้งหมด 3 สีก็คือสีธรรมชาติ สีน้ำตาล แล้วก็สีดำ รูปทรงของเข็มขัดก็จะมีด้วยกัน2 type type 1 แล้วก็ type 2 type 1 ก็คือหัวเข็มขัดเต็มใบแบบของผมตัวนี้ แล้วก็ type 2 ก็คือจะมีอยู่แค่ครึ่งหนึ่งแต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ห่วงรัดหนังของ type 2 เขาก็จะมี 2 เส้นก็คืออีกเส้นหนึ่งก็จะล็อกเอาไว้ตรงส่วนหัวเข็มขัด เอาไว้ให้เรารัดสายเข็มขัดได้แน่นแน่นอนไม่ต้องกังวล และสำหรับราคาของ Piger Works Belt นะครับจะอยู่ที่ 4,550 บาท ใครที่ไม่แน่ใจเรื่องไซส์ก็สามารถทักไปทางเพจหรือเว็บไซต์ Piger Works ได้เลยครับ มีแอดมินคอยให้ความสนับสนุน support อยู่ ทักไปสอบถามกับทาง Piger Works ได้ทุกช่องทางครับ